ฝนตกอ่ะเดี๋ยวจะอยู่ที่คาเฟ่ก่อนแล้วหลบฝน แค่นี้แหละ
ยินดีต้อนรับสู่ D.A.D Channel ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ D.A.D Cafe ครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกจะนั่ง indoor หรือ outdoor ดีครับ ก็แต่ถ้าเป็นด้านนอกนะครับ บรรยากาศจะได้วิวสวยๆนะครับ มีสัตว์ exotic ต่างๆนะฮะซึ่งทางร้านเราจัดเตรียมไว้ให้ลูกค้าได้ชื่นชม นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นด้านในก็คือเหมือนกับถ้าช่วงอากาศร้อน ลูกค้าหลบร้อนเข้าไปจะได้แอร์เย็นฉ่ำของทางร้านเราอะครับ นะฮะแต่ว่าพอดีวันนี้ฝนตกก็อาจจะนั่ง outdoor ได้บรรยากาศ ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับ
ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวฉันนั่งข้างนอกแล้วกัน
ครับ เชิญครับ เมนูครับคุณลูกค้า
เอา americano ไม่หวานแก้วหนึ่ง
คือ americano อ่ะมันไม่ได้ใส่น้ำตาลอยู่แล้วครับ
ทำมาเป็นสอน
เอา americano ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
มีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ
ก็มี
ยัง
ก็จะมีขนมปังแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดครับ แล้วก็มินิโดนัทที่ขึ้นชื่อของทางร้านเรานะครับ ชื่ออาจจะดูธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับทางร้านเรา แล้วก็จะมี เครื่องดื่มที่ขึ้นชื่ออีกอย่างนึงก็คือสตรอเบอรี่นมสดครับ แยมสตรอเบอรี่นมสดสุดยอดมาก
งั้นเอาอันแรกกับมินิโดนัทละกัน
ลูกค้ารับเครื่องดื่มเป็น americano นะครับที่ไม่หวาน แล้วก็ ขนมปังแยมสตรอเบอรี่โฮมเมด แล้วก็มินิโดนัทนะครับ
อืม แค่นั้นแหละ
ครับผม ขอโทษนะครับขอเมนูนะครับ ขอบคุณครับ รอสักครู่นะครับ
อืม ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวกินอะไรเสร็จแล้วค่อยเจอกัน เออเออ แค่นี้แหละ
เครื่องดื่มกับขนมที่ลูกค้าสั่งมาแล้วนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ยังไม่ตัดอีก
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มไหมครับ
อืม ไอเมนูสุดท้ายที่แนะนำคืออะไรนะ
แยมสตรอเบอรี่นมสดครับ
อืมเอาที่หนึ่ง
ได้ครับบริเวณร้านเราสามารถเดินเที่ยวชมได้นะครับ มีสัตว์ exotic หลายชนิดครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟนะครับ เต่าซูคาต้าซึ่งเป็นเต่ายักษ์อันดับ3ของโลกนะครับ กิ้งก่าคาเมเลี่ยน แล้วก็มีกระต่ายนะครับ แล้วก็มีอีกหลายชนิดนะครับลอง เดินชมได้สามารถถ่ายรูปได้นะครับ
ฉันมากิน ไม่ได้มาถ่ายรูป
ครับครับ ก็แล้วแต่ชอบ มาแล้วครับแยมสตรอเบอรี่นมสด signature ของทางร้านเราเลยนะครับ
ชิบหายแล้ว นัดเพื่อนเที่ยงนี่บ่าย 2สุรอสุรอคิดตังค์หน่อย
ของคุณลูกค้าทั้งหมด295บาทครับ อาหารร้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็งั้นๆอ่ะ
อืม
อร่อยก็ได้
ตอนนี้นะครับทางร้านเรามีโปรโมชั่นถ้าคุณลูกค้าเช็คอินทางร้านเรานะครับตั้งโพสต์เป็นสาธารณะคุณลูกค้าจะได้ส่วนลดด้วยนะครับ 10% นะครับ
อ๋อเหรอ ขี้เกียจอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นางหนู ป้าได้ยินมาว่ามันไม่อร่อยโห เกลี้ยง เกลี้ยงเกลี้ยงทุกสิ่งอย่างหมด ไม่อร่อยเหรอคะ นี่ขนาดไม่อร่อยนะหนูยังกินซะจนไม่เหลือซากขนาดเนี้ย ถ้ามันอร่อยเนี่ยป้าว่านะหนูต้องกินแก้วกินถ้วยกินจานรองกินช้อนกินส้อมเข้าไปด้วยแน่ๆ
Oh my God!
โอ๊ย นะ นางหนู นี่ล้อเลียนป้าเหรอ เด็กสมัยนี้แย่จริง ไหนๆก็ไหนๆเนาะป้าขอสอนอะไรนิดนึงนะ ว่าหนูอะอย่าไปทำอะไรแบบนี้ที่ไหนอีกเลยมันดูไม่ดีเพราะว่าเท่าที่ป้าสังเกตเนี่ยตั้งแต่หนูเดินเข้ามาป้าก็เห็นว่าพนักงานต้อนรับเขาบริการอย่างดี พนักงานเสิร์ฟ แม้กระทั่ง พนักงานที่เข้ามาคิดเงินหนูเนี่ย ป้าก็เห็นหนูไปกวนประสาทเขาทุกคนเลย
ป้าเป็นนักสืบปะคะเนี่ย
อ๋อป้าไม่ได้เป็นนักสืบหรอกลูกแต่ป้าก็แค่ไม่อยากให้เด็กรุ่นหนูเด็กรุ่นปัจจุบันรุ่นใหม่
เดี๋ยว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 แล้วป้าเป็นใครเนี่ย มาบ่นหนูได้ไงคะ
ป้าก็ กินอาหารอยู่ที่นี่แหละเนี่ยนั่งโต๊ะเนี้ยค่ะนั่งโต๊ะใกล้ๆนี่เนี่ยพอดีว่าป้าเดินมาจะเข้าห้องน้ำแล้วมาเจอหนูพูดอย่างนี้กับพนักงานเขามันไม่เข้าหูป้าน่ะ ป้าก็เลยขอสอนหนูนิดนึง เนาะ อย่าไปทำอย่างนี้ที่ไหนอีกนะ ป้าไปดีกว่าไปแล้วลูก
เดี๋ยวป้า
หาอะไรลูก
ยังไม่จ่ายตังค์
อ้าวป้าลืมจ่ายเหรอ
โหเนียนเลยนะป้าแล้วมาว่าคนอื่นเนี่ย
โอ้ ป้าลืม
ป้าไปรอที่โต๊ะเลยเดี๋ยวผมเอาบิลให้
โอเคคิดค่าเสียหายนะลูกนะ
ครับ
อาหารอร่อย
บ๊ายบายสุดหล่อเดี๋ยวมาใหม่นะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นลูกค้ามาน่ะไปต้อนรับไป
ครับ ครับ เดี๋ยวป้าไปไหนไม่จ่ายตังค์
ป้าไปแล้วนะลูกโชคดีนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวป้า
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นทางช่อง D.A.D Channel นะคะ วันนี้ก็ละครของวันนี้นะคะ เป็นละครสนุกสนานค่ะ ออกแนวสนุกสนานค่ะ คลายเครียดค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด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  กระดิ่ง
กดละครัง
กระดิ่ง
<laughs> กดละครัง
แล้วมาไงเนี่ย
ฮะ
แล้วมาไงเนี่ย
ขับรถมา มาถึง
ออกไป
<laughs> มาถึงป้ากับบิ๊กก็บอกให้ลงมาถ่ายเลย งงมากงงแบบเออเออเหมือนกันตอนลงมาเนี่ย
นี่เดี๋ยวทำหน้าให้ดู เปิดกระจกรถมา
<laughs> ค่ะก็น้องเดี่ยวเขาพอดีเขากลับจากทำงานค่ะ ก็เลยเอามาแจมนิดนึงนะคะ บางครั้ง ตัวละครอาจจะไม่ครบนะคะ เนื่องจากว่าบางคนไปโรงเรียน บางคนไปมหาลัย บางคนไป ทำงาน ค่ะ ก็ฝากตามที่น้องเดียวฝากค่ะ สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ